คำว่าคำนับนะคะผู้ชายนะคะสังเกตโค้งปั๊บ ต่ำที่สุดเท่าที่เราทำได้เด้งขึ้นมาเลย นะคะ หลังคงยังตรงอยู่ก้นก็ไม่ไปข้างหลังมากนักอ่ะลองอีกครั้งค่ะ ขึ้นเลย นะคะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยจะทำอาจจะไม่เท่ากัน
สรีระไม่เท่ากัน
แต่ที่สำคัญอันนึงที่บังคับคือก้นจะต้องไม่ไปข้าง หลัง
คนจะไม่กระดกคนจะไม่กระดกนั่นเอง
นะคะ เออหลังนั่งตรงก้นต้อง
ล็อกไว้เราล็อกไว้เราลงเฉพาะช่วงไหล่
เก็บไว้ นะคะเก็บไว้แล้วก็โค้งลงมา
อ๋อ โค้งลงมา
ได้แค่ไหนแค่นั้นไม่ได้ไม่มีการกำหนดว่าคุณจะต้อง
ต่ำแค่ไหน
ประมาณไหน ขบวนการผู้หญิงบอกแล้วว่ามีการนำพระราชนิยมเอามาใช้ในปัจจุบันนะคะแล้วก็ตอนนี้กำหนดเลยว่า ถ้าหากว่าหนูใส่เครื่องแบบนักศึกษาหรือนักเรียนหนูผู้หญิงต้องถอนสายบัว
อืมครับ
ห้ามโค้งคำนับรวมไปถึงคุณครูทุกคนด้วยนะคะเหมือนเราเนี่ย
อยู่ในชุดเครื่องแบบทุกอย่างอ่าชุดเครื่องแบบทุกอย่างครับ
ทุกอย่าง นะคะถ้าเป็นผู้หญิงต้องถอนสายบัว
อืม
นะคะ เก็บมือด้วยเรียบร้อย แต่ก่อนอาจจะไม่มีการบังคับว่าจะเก็บมือไม่เก็บมือนะคะแต่ปัจจุบัน
ครับ
บังคับว่าต้องเก็บมือ
โอเค
อ่าเดี๋ยวดูดูตัวอย่างจากพี่เขาก่อนนะคะ
นี่คือเรา เดี๋ยว
เรายังคงใช้เท้าขวาถอนไปข้างหลังไม่ก้มหน้าที่ทำนะคะเราจะหน้าตรงไว้อ่าดูตัวอย่าง
ไม่ต้องอ่า เตรียมตัวครับ สามสองหนึ่ง
จะมีสองแบบนะคะมือจะลอยก็ได้หรือจะตั้งไว้ที่ขาก็ได้
ก็ได้
แต่ที่นิยม จะวางไว้ที่ขา นะคะ
อ่ะดูอีกครั้ง
เอ่อถามว่าทำไมเราเห็นที่ขาเยอะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย จะเป็นคนค่อนข้างจะสูงวัยกลัวจะล้มก็จะมีการบังคับแล้วว่าพลิกว่าประคองตัวเองเอาไว้
อืม ประคองไว้อ่า
นะคะแต่ว่าถ้ายังสาวอยู่อย่างเงี้ยบางทีอาจจะ แต่ว่าให้ปรับเป็นแนวเดียวกันแล้วกันให้ตั้งที่ขาพอดีว่าพี่ๆเขาจะได้ฝึกสองแบบแล้วลืมบอกว่าเป็นยังไงนะคะ
มีคำถามครับครูมันต้องลงลึกแค่ไหนครับครู
ค่ะ เอ่อการถอนสายบัวนะคะถอน ไม่ต้องถึงพื้น
ไม่ต้องขนาดนี้อ่า
นะคะ แต่ให้เราวางขาเป็นเส้นตรง
อ่า
ถอนไปปั๊บ ช่วงขาขึ้น
แค่นี้
สังเกตตัวหนึ่งที่สวยมากๆคือต้องประคองหลังให้ตรง อันนี้ค่ะที่ยากจะต้องฝึกสักนิดนึงคือยังไงก็แล้วแต่ต้องประคองหลังให้ตรงไม่มีอย่างนี้ ไม่มีอย่างนี้ หลังตรง
โอเคแสดงว่าถ้าเราสูงเราก็ต้องย่อ ตามสรีระของเราเหมือนกับของผู้ชาย
ตามสรีระค่ะ
อ่าเหมือนกับของผู้ชาย โอเค อีกครั้งนะครับดูพี่อีกครั้งผู้ชายทำด้วยนะครับ เรากำลังยืนรอรับเสด็จตอนนี้พระองค์ท่านกำลังจะเดินมาแล้วครับสามสองหนึ่ง อ่าโอเคเดินผ่านไปเรียบร้อยแล้ว ปฏิบัติเลยนะครับปฏิบัติ